คำเตือน รายการนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ อายุไม่ถึง สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ
โอเค
โอ้โห
เรียกประชุมด้านใน เรียกทุกคนประชุมด้านในฟื้นกันหรือยัง
ได้
ยังกี้เป็นไงบ้าง
ฟื้นแล้ว
คุณโต๊ดเอากล่องไปให้คนด้านใน
อ่ะ ไอ้สีมาช่วยหน่อยไหม
หลอดเลยเหี้ย
ไปทุกคน
ผมบอกกันนะว่าอย่าไปรบกวนชาวเมืองเขาว่า
อ๋อโทษที
เฮดิสเป็นไงบ้าง จุกๆใช่ไหม
เออ
โอเค
สีอะไรนิ่งฝากด้วย
มา
อาเทนา
ว่าไง
ฝากเอารถคันสีแดงนี้กับฟรีไลท์ด้วยนะ หลังจากนี้ไป เราทำภารกิจเสร็จ และเราก็จะกลับฟรีไลท์แล้ว เฮ้มายืนด้านหน้า พูดภารกิจแค่รอบเดียว มิวถอยไปหน่อย เอาล่ะ ภารกิจของเราวันนี้ เราจะโจมตี มือซ้าย ของไอ้แบ็กการ์ด มันชื่อฟอร์ด ลักษณะของไอ้คนชื่อฟอร์ดเนี่ย จะเป็นคนร่างเล็ก มีรอยสักเต็มตัว นะ ยังกี้ พวกมึงรู้ใช่ไหมว่าไอ้คนชื่อฟอร์ดเนี่ยมันอยู่ในเมืองเนี้ย
ก็
คุ้นๆอยู่
ได้ข่าวมามั่งอ่ะ
กูส่งหมายให้แล้ว กูนัดพวกมันเจอที่สถานที่กลางก็คือตอกจิมซาจุยแถวไชน่าทาวน์ นี่คือออเดอร์คนที่สั่งงานกู
ได้
คืออดัมเซเว่นซินกูรู้ว่ามึงไม่ชอบขี้หน้ามันแต่ มันก็มีปัญหากับสามสี่เจ็ดสองเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งเราจะเล่นพวกมันอยู่แล้ว ดังนั้นไม่ใช่ปัญหา โอเค เดี๋ยวพวกเราทุกคนเนี่ยจะเข้าไปในตอกจิมซาจุย หลังจากนั้น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เฮดิสมึงนัดมันเจรจา ดูให้ถูกตัวถ้ากูรู้ว่าใช่ กูจะสั่งให้บุกเราก็จะบุก ไม่รู้ว่ามันมีเยอะแค่ไหนก็ตามนะ โอเคไหม
โอเค
โอเค
เอ่อ ว่าแล้วก็ยังกี้เคลื่อนพลกระโหลกเงิน ตามสมทบ ไป
โอเค
มิวไม่เป็นไรมากใช่ไหมช่างเอ็กซ์ผมเตรียม standby รถนะครับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นหลังจากเราเก็บมันเสร็จปุ๊บเราจะดิ่งกับ FreeLife เลยนะ
โอเค ไอ้สีมึงช่วยกูด้วย
เออ
เมจ๋า
ว่าไง
กลับดีๆนะเดี๋ยวมันจะบู๊กันแล้วอ่ะรู้ไหม
รู้แล้วเนี่ยเดี๋ยว จองตั๋วแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะกลับเลยเนี่ย
โอเคแป๊บ
ลูกยังไม่ได้กินข้าวเลย
เจ้าเอ็กซ์บอกเขารอผมก่อนนะ เอ่อเมจ๋ารักนะ
ว่าไงอืมเหมือนกัน
ขอล้วงทีดิ
เฮ้ยเช้า
ใช่เวลาไหมเนี่ย
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าใส่กางเกงยีนนะใส่กางเกงยีนมันอาบ เลิกใส่ได้แล้วนะ แม่งเอ้ยหงุดหงิด ผมไม่ชอบผู้หญิงใส่กางเกงยีนเลิกใส่กางเกงยีนนะ
ก็เอาเงินมาสักพันสิจะได้ไปซื้อใหม่
แม่งเอ้ย
มาแล้วไง
ไป
เออบอสล้างมือด้วยนะ
โอเค
ขีดปลาเค็มติดหรือเปล่าวะ
เฮ้ยโอเคฟัง เราจะเข้าไปในตอกจิมซาจุยแล้วอยู่ในสุดพวกมึง สามคนอยู่แถวหน้า ถ้าเกิดใช่ถูกตัวพวกเราบุกชาร์จ สำคัญที่สุดสโคปงานห้ามใช้อาวุธปืนเป็นอันขาดโอเคนะ
โอเค
โอเค
ใครติดคุกที่นี่ ประกันไม่ได้นะเว้ย ไปเดินขึ้นไป
เอาอย่างเดียว
เข้าไปในสุดเลย ไอแซค
มีอะไรวะไดมอนด์
อย่ารีบล้มล่ะ
มีอะไร
เฮ้ย
ทำเสียงไปวะ
เดี๋ยวก่อน โอเคเราต้องเข้าด้านในนี้แหละ โอเค ฟังนะ อ่าไอแซค มึงโทรบอกพวกมันเลยว่าให้เตรียมตัว
ใช่
อย่าลืมมีอะไรเก็บให้เงียบ ถ้าเจอตัวคนชื่อฟอร์ดอย่าลืมนะตัวเล็กๆสักแขนเต็มตัว โอเค อยู่หลังโชลิดไว้
เออพร้อมแล้ว มึงมาได้เลย
บอส มันอยู่กันเพียบเลย
เชียร์เพียบเลยว่ะ ไดมอนด์
เฮียเชาเยอะชิบหาย
เอ่อ แป๊บหนึ่งมึงเดินไปดูชัดๆดิไอแซค ใช่คนสักแขนสองข้างไหม
ใช่วะ
ให้กูคุยกับมันเลยไหม
โอเคมึงดิวกับมันก่อนมึงถามมันตรงๆว่ามันใช่ชื่อฟอร์ดไหม
มึงชื่ออะไร เฮ้ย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  เย็นเย็น
อะไรถามดี
กูอยากเจอหัวหน้ามึงว่ะ ตามหัวหน้ามาดิ
ๆอ้าวอย่าเงียบ
อืม
ถูกตัว ไดมอนด์
มึงไม่บอกกู ไม่เป็นไร
เออว่าไง
เปิดเลย
มันบอกเฮดิสได้
ถามแล้วไม่พูด
เฮดิส
ว่าไง
ไอชาวบอกว่า ไอชาวบอกว่าใส่แม่งเลยเปิดเลย
อ้าวมึงอ๋อเฮีย
เอามาดิเฮ้ยเฮีย
ไป ลุย
พูดเหี้ยอะไรพวกมึง
ไอ้ฟอร์ดคนถือมีดไอ้ฟอร์ดถือมีด
คนเฮียอะไร
ไอ้ฟอร์ดถือมีด
เฮ้ยมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วบอส
ไปแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเก็บให้หมดเก็บให้หมด
ได้
ระวัง
โทษ
ไปแล้วไอ้เชา
ไหนวะ
วิ่งนุ่น
มา ไอ้ฟอร์ดหยุด ไม่หยุดกูยิงนะมึง แม่งเอ้ยยิงก็ไม่ได้ เก็บปืนก่อนแล้วกัน ไปไหนวะเนี่ย ไอ้ไดมอนด์ไปเอารถมา สวัสดีครับทุกคน เฮ้ยวิ่งไกลเลย ไอ้ฟอร์ดกูบอกให้หยุดไง จับเป็นนะครับพิกัดจับเป็น มาเลย ไอ้ฟอร์ด ฮึบ อ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย รถไฟออกมาเลย เอาไงดีวะ
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยแป๊บนึงขยับขาไม่ได้ไอ้ไอ้โหไอ้ไอ้วัว เอาได้แล้วไอ้เหี้ยติดบั๊ก เฮ้ยเจอมาแล้วอีกฝั่งหนึ่ง ไหนวะ นั่นไง กูไม่ผิดสายเมื่อกี้มันตีกลับมาแล้ว มึงจะหนีไปไหน ว่ามันล่วงมันล่วงแสดงว่าเมื่อกี้มันล่วง มาหาเองเลยน่าจะไม่ใช่ครับ อ้าวมันก็ทิศนี้นี่หว่า ชิบหายมันติดบั๊กอะเด้มันน่าจะโดนบั๊กเหมือนผมอะ มันไม่ได้มาหาถึงที่หรอกครับมันติดบั๊กเหมือนผม เฮ้ย พวกผมไปไหนหมดวะเนี่ย ยิงก็ไม่ได้ไอ้ฟาด หรือว่ามันล่อผมวะ ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ มันมีรอด้วยมันไม่ได้รอมันบั๊กแดกเหมือนผมนี่แหละ ตามตามตาม คุณก้อนขับมอเตอร์ไซค์ตามล่ามเลยเอามอเตอร์ไซค์ไป อย่าใช้ปืนนะ จะไปถึงไหนของมันวะเนี่ย ขวางไว้ขวางไว้ขวางไว้ โอ้ยเหนื่อย
เป็นวะ
ขวางไว้ขวางไว้ เชี่ยไม่โดน ขวางขวาง ไอ้ฟอร์ดบอกให้หยุด นี่ไงล่ะ ตาม สกัดไว้ชนได้เลย ชนได้ชนเลย ไม่ต้องสนใจมันจะหนีแล้ว อุ้ย ใครวะ ตามตาม เฮ้ย เฮ้ยคือบอกไม่อยากใช้ปืนไง เดี๋ยวก่อน
ตายซะเถอะมึง
ไอ้เจมส์
ตายซะเถอะมึง
ไอ้เจมส์ มึง มึงมาทำเหี้ยอะไรที่นี่เนี่ย
แล้วยังไงกูว่าแล้วว่าพวกมึงต้องใจอ่อนแค่คนคนเดียวมึงฆ่าไม่ได้พวกมึงมันปอดแหกกูเลยก็ต้องมาเก็บงานไง
มึงก็มีคำสั่งเหมือนกูอย่างนั้นเหรอเจมส์
ฮะ ก็แน่นอนอยู่แล้วดิวะ
แล้วมึงบ้าเหรอ เขาบอกห้ามใช้ปืนมึงยิงเดี๋ยวพ่อแห่มาหรอก
ตำรวจเหรอ มาดิวะกูจะตบให้ดาวหลุดเลย
เฉย พวกเรา
เจมส์ไปเถอะบอส
เตรียมตัว
ใจอ่อนอย่างเงี้ยไม่ต้องรับงานก็ได้เว้ยที่หลังอ่ะ
มึงเข้าใจไหมกูไม่ได้ใจอ่อน
ปากดี
แต่เขาห้ามเป็นข่าวห้ามให้มันหนัก แต่มึงอ่ะทำให้เป็นเรื่อง แล้วมึงยิงขนาดนั้น ไม่เอ้ย มึงเคยกลัวกฎหมายบ้างปะวะ
กูไม่กลัวแล้วกูก็ไม่กลัวมึงด้วย
ไอ้เจมส์ ถ้ามึงยังปากมากกูยิงหัวมึงตรงนี้เนี่ย
ไอ้เช้าใจเย็น
มึงจะยิงกูเลยไง
เดี๋ยวหัวมึงก็ทิ่มอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก่อนมึงจะยิง
ไอ้เชี่ยทำไมมันเหมือน
เหี้ยเอ้ยอะไรวะ
เจมส์
ลุกดีๆหน่อย
มึงจะไปไหนมึงก็ใส่หัวไปเลย เดี๋ยวงานเนี้ยกูต่อกูเอง
ลาก่อน
ทุกคนทุกคนระวังหลบ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
ใช้ปืนเลยใช้ปืนเลย
เฮีย
แจกดี
กูกูกู อะไรน่า
ใครวะ เชี่ยเอ้ย เฮ้ย ช่างเอ็กซ์อยู่ไหน
อยู่ข้างหลังครับ
มีใครเจ็บไหม
เฮ้ยมิว มิวมิว
เอ้า
เฮ้ย ตำรวจมาแน่เคลียร์พื้นที่เคลียร์คนรอให้ครบ
ได้
มีใครตกหล่นไหมเช็คให้ทั่วแล้วกลับรอบเดียวเลย อ้าวไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไดมอนด์
เฮียไดมอนด์
นะ
เดมอนเจ็บ
เออ
นิวอยู่นี่นิวร่วง
เฮ้ย
ไปก่อน
อยู่ไหน
ถอย
เอาล่างมันกลับไปด้วย เชี่ยเอ้ย เอาหนึ่งถอยก่อนไม่ไหวใส่กอก่อน ผมต้องเอาร่างกลับไปด้วย เนี่ยหัวหน้ามัน เชี่ยวกลับไม่ได้ว่ะ แต่มันตายแล้วนะ ไม่ไหวว่ะ หนีแล้วแต่ผมว่าผมเก็บแล้วนะ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป สนามบิน เชี่ยเรายิงไล่หลังมาอยู่ไปเลย
หายแม่งยิงไม่หยุดเลย
ไอ้เสเมื่อกี้มันตายยังวะ
ว่าไง กูไม่ทันเข้าไปเช็คศพอ่ะแม่งยิงไม่หยุดเลย
โอเค มุ่งตรงสนามบิน
พวกไหนวะเนี่ย
อ่า ไอตัวเมื่อกี้เห็นไหมตัวที่สักหน้า
เออเห็น
นั่นแหละคือไอโรเจอร์หัวหน้าพวกมัน
อ๋อ โหไอ้เหี้ยขนาดนี้เดี๋ยววะเนี่ย
ช่างเอ็กไป
ไหนกันหมดเนี่ย
สีเช็คทุกคนเลย
เออเดี๋ยวกูลองนะ
ใช้เครื่องระเบิดเดี๋ยวกูนำไปก่อน ช่างเอ็กคนอื่นเป็นไงบ้างอะ
เดี๋ยวกำลังตามมา
โอเค เตรียมตัวขึ้นเครื่องเลยแล้วก็ มันจะรู้ป่าววะว่าเป็นพวกเราอะ แป๊บหนึ่ง
ไม่รู้เหมือนกัน ใครมาวะ
เช็คถอยมา
เฮ้ย
ไอ้เจม
เครื่องบินมึงอะมีระเบิด
ฮะ
ลำเนี้ยมันมีระเบิดมึงไม่รู้หรอ
ระเบิดอะไรวะ
ระเบิดอะไร
พวกมันน่ะพยายามจะฆ่าพวกมึง
เฮ้ยพวกมึงระวัง
เฮ้ย
มึงระวังหอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวาเคลี่ ลบ
มึงเชื่อยังไงชาว
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
บอกแล้วว่าพวกมันพยายามจะฆ่ามึง ถ้ามึงไม่อยากตาย
หาที่ปลอดภัยก่อนไหนระเบิดที่อะไรไม่มีหรอก
มีมันเครื่องบินมึงอ่ะถ้ามึงไม่อยาก
โอ้
เป็นไงล่ะสัตว์ไม่มี
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงไม่อยากตายตามกูมา
ขึ้นรถขึ้นรถ
เอาเอา
ไอ้ชาวมึงวิ่งไป
ไปเอาเอาโอเคไปไหนก็ได้ไปไปไป
ขึ้นรถมา
เหี้ยเอ้ยมันมึงรู้ได้ไงมันติดระเบิดเนี่ย
กูเห็นไงกูเห็นกูวางแผนไว้หมดแล้ว
เหี้ยเอ้ยเกือบแล้วกู
ลำเนี่ยมีระเบิดแม่งหมดอ่ะ
มีระเบิดหมดเลยเหรอ
ใช่ดิวะมันต้องการจะฆ่ามึงไง มึงอยากกลับฟรีไลท์จะปลอดภัยมึงมาลำกู
ไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่อยู่เฮ้ยมึงขับหลบๆหน่อย
แล้วมึงไม่มีนะ
ไม่มีกูตรวจสอบมาแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยคนขับก็ตาย
แล้วพวกมันจะแล้วพวกมันจะตามเรามาไหมเนี่ย
กูไม่รู้แต่เดี๋ยวกูขับเอง
เอางี้ พี่เจมส์
พวกมึงรีบไปเลยเดี๋ยวกูรอพวกที่เหลือเอง
เดี๋ยวก่อน
พี่เจมส์
มึงจะจับมึง
พี่กลับไปก่อนเลย
มึงขับขับเป็นเหรอ
มึงด้วยไอ้ชาว
กูขับไม่เป็นมึงขึ้นมานะอย่าเรื่องมาได้ป่าวะ
โอ้ยเหี้ย
ไอ้ชาวมึงขึ้น
เร็วๆ
เออ
ไป
เออเหี้ย ฝากชีวิตให้กับมึงมึงแน่ใจมึงขับเป็นอ่ะ
พี่เจมส์
กูขับเป็นกูขับเป็น
ใช่ขึ้นมา
เฮ้ย
ช่าง
มันบอก
ไอเจมส์ขับเหรอ
เอกขึ้นไป
มันบอกมันจะขับเองอ่ะ
ชิบหายแล้วกู
ช่างเอกขึ้นไป
ไปก็ไปวะ
ไป
พี่เจมส์ผมรักพี่นะ
รีบไปเถอะ
เออมึงขวางมันไว้
เอาเอา
ผมยื้อไว้ให้
เออ
เออมึงจะเออขับเป็นขับไปเถอะไป โอเค เครื่องขึ้นเลย ไป เจอเจมส์แล้ว
ชวลิตไปดูป้อมนู้น
โอเค ทำไมให้ขึ้นมาดูป้อมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมให้มาดูบนป้อมอ่ะ ไอ้เจมส์ ไอ้เจมส์ เฮ้ย เฮีย ว่าแล้ว คือยังไงวะเนี่ย
หายแล้วรีบไปเถอะ
มันตามมาเหรอ
รีบไปเถอะ ไม่งั้นมันมาอีกแน่
งั้นเดี๋ยวผมฝากบอกพี่โบยะด้วยไอ้เจมส์อยู่นี่นี่หว่า ไอ้เจมส์ เครื่องบินมึงติดเฮียอะไรเนี่ยไปพวกมันตามมา
มันตามมาอยู่แล้วกูบอกมึงไม่ทันว่ายังไงมันก็ตามมา
เอาเฮียแล้วเมื่อกี้เสือกไม่บอกกู
ไปมึงรีบไปกันก่อน
ไปสอนอ ช่างเอ็กเดี๋ยวบอกพี่โบยะ ให้ขนป้อมสอยเราไปที่ท่าอากาศยานในเมืองเลยมันลงในเมืองแน่ๆไอ้มึงลงมาเลยเจมส์ช่างเอ็กครับ
ได้ได้
กูขับเป็นนะพอ
กูจะอ้วกไอ้เหี้ย ไปจอดบนลานจอดฮอในสอนอเลย ไม่ไหวแล้วว่ะ
มันไม่จบแค่นี้หรอกมันตามมึงไปเรื่อยๆ
ก็ให้แม่งมาฟรีไลท์แล้วกันกูก็อยากเจอเหมือนกัน
งานนี้ขอให้มึงรับมือไหวนะ
ก็ต้องก็ตอนเนี้ยสิ่งที่กูจะทำได้คือกูอ่ะ เอาไอ้พวกยุทโธปกรณ์ของกูเนี่ยลงจากเรือแล้วก็เอาไปไว้ที่สนามบิน แต่กูต้องไปบอกตำรวจก่อน และเจมส์ใครจ้างมึงมาเนี่ย
ฮะ มึงอยากรู้เหรอ
เออ
รอจอดฮอก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวกูจะบอก
ได้
แต่ที่มึงเตรียมมา บอกไว้ให้ ว่ามันยังไม่พอ
ก็กูมีอยู่แค่เนี้ยเดี๋ยวรอเอา นั่นแหละไปตั้งไว้สนามบินเลยแต่ตอนเนี้ยปิดน่านฟ้าฟรีไลท์เพราะมันจะตามมา มึงมีคดีอยู่ปะเนี่ยมึงเข้าเข้าสอนอได้ปะเนี่ย
กูไม่มีคดีอะไรทั้งนั้นแหละ กูบอกแล้วกูไม่กลัวไงตำรวจอ่ะ
เอ็มจริงเหรอ
เพื่อตบให้ดาวหลุดด้วย
สัตว์ดุเหลือเกิน
I've been deep down stuck in the gutter. I've been off the grid for days. I've been lost just trying to forget her. But I wake up and nothing's changed. I've been gone down lost.